เพราะแฟนคลับพีพีเขาบอกป้าเร็วๆไปได้แล้ว
<laughs> เขาอยากให้อยู่ด้วยกันเชฟป้อม
เขาอยากให้อยู่ด้วยขอเสียงให้เชฟป้อมได้ไหมครับ
อยากให้อยู่ด้วยอยากให้อยู่ด้วย ครับ เฮ้
โอเครู้แล้วเดี๋ยวเราขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกันเลยนะ
เอ้ย อุ้ยอยากเห็น
ได้ครับ
collab กันนะร้องเพลงคู่กันเนาะเออนะฮะ
โอ้ยอย่าอย่าเพิ่งเลยลูก
ครับ
ชุดเชฟมันไม่เหมาะกับการถือไมค์ร้องเพลง
มีชุดให้ครับ
อุ้ย
<laughs> เราเตรียมไว้ให้ด้วย
นะคราวนี้พอเสร็จแล้วนะคะ
อ่ะ
ครับ
เราก็ตั้งไฟแรง
อืม
ให้มันเดือด
ครับ
ครับผม
พอเดือดแล้วอ่ะ เคี่ยวไปให้ไก่ในนั้นน่ะสุกนุ่ม
อืม
แล้วอันเนี้ย เท่าๆกันเลย
ครับยังไงฮะเชฟป้อมครับ
เดี๋ยวเรามารอดูซิว่า จะอร่อยไหม
อ่า
โอ้อันนี้คือว้ามาแล้วยี่สิบนาทีนะฮะโอ้แบบสีแบบ
เอาละ
สวยมาก
เมื่อกี้ยี่สิบนี่ยี่สิบละ
ครับ อืม
ว้าไวจริงๆ
ไวมากฮะ
เวลาที่สยามผ่านไปเร็วมาก
จริง
ใช่ค่ะ
<laughs>
เวลากับพี่ๆผ่านไปเร็วเนาะ
โอ้
ครับ
เวลามีความสุขไงมักจะผ่านไปเร็วเสมอเนาะอ่า
เอาทัพพีมาให้พี่นิดนึง
ได้เลยครับ
ครับผมอ่ะ
โอเค
นี่
อ่า นี่ครับเชฟ
อ่ะ
เอาละนี่ทุกคนอย่าลืมนะฮะวันนี้เก็บความประทับใจหรือว่า moment ต่างๆที่เกิดขึ้น
โอ้โหยี่สิบนาทีผ่านไปเดือดแล้วก็เข้มข้นนิ่มแล้วด้วย
แฮชแท็กด้วยนะ ครับ โอ้โห
ครับ
สีสวยมาก
อ่ะ ไหนฝีมือทำเองทำเองเปล่าเนี่ยอันนี้สรุป
ใช่แหละ
ทำเองสิเชฟ
ชิมสิ
อ่านี่ หุย
อร่อยอะ
โอ้
อร่อยใช่ไหม
ครับ
มันมีอมความหวานนิดนิดนึงของโค้ก
นิดนิด ใช่ครับผม
พูดให้เขาเชื่อหน่อยสิอร่อยเมื่อกี้เขาหัวเราะ
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย
เราละ
อร่อยอร่อยจริงๆ
อ่า
เหมือนแบบคล้ายๆพะโล้อะไรอย่างงี้ป่ะครับ
ฝี
กึ่งกึ่งแต่ไม่มีผงพะโล้เลย
แต่ไม่มีผง
อ่
เพราะว่า
พะโล้อืม
า
ตัวโค้กอ่ะจะหอมอยู่ในตัวของมันเอง
ครับ
อืม
แล้วก็ซีอิ๊วทุกอย่างหอมอร่อยยัง
อร่อยนะครับ
ถ้าอร่อยแล้วจะกินยัง
จะกินแล้ว
อืม
อ่า เอาละครับ
โอ้ยทำไมสี่สิบนาทีบนเวทีนี่มันเร็วเหลือเกิน
เร็วมากเลยใช่ไหมฮะเชฟครับโอ้โห
เอาละค่ะ เอาคุณมาทำงานเนาะ
ครับต้อง เต็มที่เลยฮะเชฟป้อมวันนี้
ได้ครับ
เพราะฉะนั้นดิฉันไม่จัดหรอกจานเจิน
อืม
ให้หนูจัดเหรอเชฟ
ใช่
สอนหนูหน่อยสิ
โอ้
อ่า อันนี้นะจะจัดลงจานอันนี้เอาแบบสวยงามก่อน
แบบสวยงามครับ
เอาแบบสวยงามเลยเอาแบบสวยงามเลย
อ่า
ครับ
นะครับ
เอาแบบสวยงามเนี่ยเราอยากได้มีผัก
อืม
กวางตุ้งลวก มีเส้นบะหมี่ลวก
ครับ
เห็นไหมวาร์ปอีกแล้ว
อืม
เอาว่าไปแล้ว
ครับผม
ตกลง cooking show ทำไรเนี่ยวาร์ปจังเลยใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเอาผักวาง
<laughs> อืม
เอาบะหมี่วางเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาน่องไก่ใหญ่ๆเนี่ย
ครับ
วางบนบะหมี่และราดน้ำอีกที
วางบน
โอ
นึงอ่ะ
ได้ครับ
้ นี่เดี๋ยวมาดูน้องพี่พิกฤตของเราจะจัดจาน
อ่ะ
เมนูนี้นะฮะบะหมี่ไข่ไก่ตุ๋นโค้ก ฝีมือ เชฟป้อมและ ผู้ช่วยน้องพีพีของเรา
จานแค่นี้ขืนหมดไอ้ไหมเนี่ย
ครับ
เยอะเหลือเกินแบ่งได้แบ่งได้
เอาละครับโอ้ นี่เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าหน้าตาจะออกมาน่าทานขนาดไหนฝีมือกันโอ้โหดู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 นี่นี่นี่ บรรจงตั้งอกตั้งใจ
นี่
นะครับดูฮะ อย่าลืมนะทุกคน
เอ๊ะได้ข่าวว่าจานนี้จัดโชว์เขามีต้องจัดอีกชามไหมอ่ะ
ถูกต้องเพราะเดี๋ยววันนี้ครับหนึ่งใน lucky fan ยี่สิบท่านเนี่ยจะต้องมีผู้โชคดี
เออ
ได้รับเมนูนี้นะฮะกลับบ้านไปรับประทานต่อด้วยอ่า
เออ
นี่เลยเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าผู้โชคดีท่านนั้นจะเป็นใครนะฮะ ทุกคนอย่าลืมแฮชแท็กด้วยนะสยาม is cooking นะครับแล้วก็อร่อยเด็ดทั่วไทยไปกับโค้กนะครับทุกคน ฝากด้วยนะครับ
แววดีนะคะแววดีไหม
เนาะเป็นไงบ้างครับเชฟ
นี่
ได้เลยอ่ะได้เลย
โอเคงานหน้าไม่ร้องเพลงละ
เออ
ทำกับข้าวแทนเชฟละ
อืม เอาละครับตอนนี้ นำผักลงมาจัดจานสวยงามนะฮะ
อ่า
แล้วก็
อ่ะ
ตามด้วย
ขออนุญาตช่วยนิดนึงนะคะ
ครับผม อ่ะเลือกน่องที่แบบว่าสวยที่สุดเลยนะฮะ นี่ เป็นเมนูที่ทุกคนก็สามารถ กลับไปทำที่บ้านได้นะวันนี้ได้เคล็ดลับได้เทคนิคจากเชฟป้อมแล้วก็น้องพีพีกฤษฏ์แล้วนะครับอย่าลืมสำคัญเลยก็คือโค้กไม่มีน้ำตาลนะอันนี้
อืม
แนะนำเลย
เอาล่ะคราวนี้ชาติมันจะอร่อยที่ซอสถูกไหมคะ
อืม
ลองราดลงไปนิดๆหน่อยพอ
ครับผม
ได้ครับ
ใส่จานก็น้ำอย่าท่วมแล้วกัน
ได้ครับเท่านี้พอไหมครับเชฟ
โอ้โหก็นิดไปเนาะ อุตส่าห์ต้มแทบตายเอานิดเดียวเอง เนาะ เออ
โอเคครับ
ราดลงไปบนเส้นบะหมี่อร่อยอร่อยนี
โอ้
่
อ่า
ราดลงไปแบบทั่วถึงดูน่าทานขึ้นมาแบบโอ้โห
อ่า ยัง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 
เยอะมาก
ครับ
ยังไม่จบยังไม่จบ
เดี๋ยวไม่สวย
อ๋อ
อ่ะ
ผักโรย
อ่ามีต้นหอมกับ
อืม ครับผม
กระเทียมเราเจียวเป็นแว่นแบบนี้เลย
ครับ
อืม
นี่กรอบกรอบโรยข้างบนนะคะอ้าว
ได้ครับ
ครับ
ใช้มือได้ไหมอ่ะ
อะไรนะ
ผมใช้มือได้ไหมอะเชฟ
ก็เอาสิ
เอาสิเหรอ
ถ้าไม่กลัวเปื้อนถุงมืออีก
อ่ะนี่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 ช้อนช้อนช้อน
เออ
อ่ะ ผักโรยนะครับ นี่ โอ้โหนี่เขาตั้งใจนะโรยแบบว่าให้ทั่วเลยนะฮะโอ้โหนี่คิดมาแล้ว
เออเอาเหอะนิดหน่อยอร่อย
อ่ะนี่ครับ
อ่าอีกนิดนึงค่ะอีกนิดนึง
ได้ครับ
นี่มันกรอบของอร่อยนะอันเนี้ย
เนาะมันจะได้แบบ
เพราะว่าจริงๆแล้วเส้นบะหมี่ก่อนเอาขึ้นมาค่ะ
ครับ
อืม
เรา ที่เตรียมมาเนี่ยเอากระเทียม ทุบทั้งเม็ดเนี่ย
ครับผม
ลงไปเคี่ยวในน้ำมันก่อน
อืม
เพื่อให้น้ำมันมันมีกลิ่นกระเทียมก่อนเอามาคลุกกับเส้นที่ลวก
อ่
อ๋
แล้ว
า
อ
แต่หลังจากนั้นเนี่ยเราจะใส่กระเทียมกรอบไปข้างบน
ครับ
อืม
เสร็จแล้วค่ะ
เอาละครับ
เอ๊ะ
เรียบร้อยนะสำหรับเมนูสุดพิ พิเศษนะฮะนั่นก็คือ
โชว์ฝีมือเราหน่อยดิ
บะหมี่ไข่ไก่ตุ๋นโคกเย้ โอ้โหเป็นการ collab กันระหว่างเชฟป้อมกับน้องพีพีกฤษฏ์ของเรานะฮะโหน่าทานไหม ที่สุดบอกเลย อ่าเดี๋ยวให้ขออนุญาตให้ช่างภาพด้านหน้าเก็บภาพไปเลยนะน้องพีพีกฤษฏ์ครับนี่นี่นี่เดี๋ยวขอขออนุญาตเป็นช่างภาพด้านหน้าตรงนี้นิดนึงใช่ไหมฮะนี่ฮะอ่ะเชฟด้วยครับเชฟด้วยครับผมเมนูนี้
อ่า นี่ถ่ายกับช่างภาพ
special มากๆเป็นการ collab กันของเชฟป้อมนะครับแล้วก็น้องพีพีกฤษฏ์นะฮะนี่อ่ะไหนใครอยากทานส่งเสียงมาหน่อยได้ไหมครับ
อ่า
อ่า ทีนี้มาถึงเวลาสำคัญนะเชฟป้อม
เออ
ทำ